สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ ป๊าดโธ่ คืองามแท้เนาะ ผ่านมาพอดีครับ มาเจอบ้านหลังนี้นะครับ ขนาดกว้างเท่าไหร่นี่ลุงปาน กว้างจักเมตรนี่
5 เมตรมณฑลเลยครับ เสาสี่ต้นพอ
เสาสี่ต้น 5 เมตรมณฑล
ครับ
แล้วอันหน้าบ้านนี่จักเมตร
ออกไป 2 เมตร 50 ครับ
2 เมตรคูณ 5 เมตร
ครับ
5 5 25 2 5 เป็น 10 ทั้งเหล็กทั้งอลูซิ่งนี่ใช้งบประมาณจักบาทแล้วลุงปาน
เหล็กกับซิ่ง ฝาโซล่านี่ตกอยู่ 50,000 กว่าบาท
50,000 กว่าแล้วแม่นบ่ ถ้าเทถ้าหยังเฮ็ดก่อฉาบเรียบร้อยนี่ ประมาณ 150,000 ต้นๆ ได้บ่
ประมาณนี้แหละครับ ผมว่าจะอยู่ประมาณเบ็ดเสร็จล้างสีเป็นอยู่
ประมาณนี้เนาะ
ครับ
โอ้ เก่าแล้วครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ ป๊าดโธ่ คืองามแท้เนาะ ผ่านมาพอดีครับ มาเจอบ้านหลังนี้นะครับ สีชมพู อมม่วงอย่างน้อยเนาะ บ้านแห่งความรักอีก คนเฮ็ดงานเนี่ยมีความรักอยู่บ่ครับ เดินทางเข้ามานะครับนะ นึกว่าแม่นผู้ใดนะครับ เสียงจ้อยจ้อยอยู่นะครับ นี่นะครับ ตัวน้อยๆ เสื้อดำๆ นี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลุงปานนะครับ นี่ก็บ่าวซ่อนนะครับ เป็นหางเครื่องแล้วนี่ หลังจากเฮ็ดโครงเนาะลุงปานเนาะ เฮ็ดเองบ่โครงนี่ลุงปาน งานถนัดเพิ่นอยู่แล้วได้นี่ครับ
งานหมูเนาะ
คานนี่หน้าเท่าไหร่ลุงปาน หน้า 20 20 คูณ 20 เลยบ่
20 คูณ 17
17 เอาอีกสามไปใช้อีกสาม เออ เพิ่นได้เหล็กอันนี้เนาะ แม่นแล้วเนาะ ได้เหล็กลุงสี มื้อนี้เริ่มก่อมื้อแรกแม่นบ่
ครับ
นี่ครับ ทีมงานลุงปานนะครับ ก็บอก โอ้ย ก็ฝีมือส่ำนี้อายก็จักสิว่าส่ำใดแล้วเนาะ นี่นะครับ ช่างในตำนานลุงปาน ผัวยายสั้นนะครับนะ มาเจอเพิ่นเฮ็ดงานพอดี ผมผ่านลงมาจากถ่ายคลิป เทคาน นี่คือโครงหลังคานะครับ เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้ เป็นตะเอาะตะแอะเนาะ เป็นตาฮักตาฮักแม่บ้านหลังนี้ นี่ครับ ขนาดกว้างเท่าไหร่นี่ลุงปาน กว้างจักเมตรนี่
5 เมตรมณฑลเลยครับ เสาสี่ต้นพอ
เสาสี่ต้น 5 เมตรมณฑล
ครับ
แล้วอันหน้าบ้านนี่จักเมตร
ออกไป 2 เมตร 50 ครับ
2 เมตรคูณ 5 เมตร
ครับ
5 5 25 2 5 เป็น 10 ทั้งเหล็กทั้งอลูซิ่งนี่ใช้งบประมาณจักบาทเลยลุงปาน
เหล็กกับซิ่ง ฝาโซล่านี่ตกอยู่ 50,000 กว่าบาท
50,000 กว่าแล้วแม่นบ่ โอ้ แล้วเหล็กจะใช้จักมิลจักหยังนี่
เหล็กมิล 2 ครับ
มิล 2 ถือว่ารับกลางๆ เนาะ
ครับ
รับกลางๆ ก็สบายแล้ว
ครับ รุ่นนี้แหละครับ
ครับ
4 มิล 5 คือเก่า
แม่นบ่
ประหยัด
บ่าวซ่อนกับที่หน้าดำคล้ำเครียดนะครับ เฮ็ดงานช่วงนี้ก็ได้ ผมเคยไปหาแล้วบ่าวซ่อนหายครับ ตามภาษาวัยรุ่น วัยรุ่นยุคใหม่ ของเพิ่งมาบ่นี่ คือผ่านมามื้อเช้านี่คือยังบ่ได้ก่อ พวกอิฐพวกหยังคือเพิ่งมานี่บ่
ครับ มาหว่าง 4 โมงเช้าครับ
โอ้ แกะแบบแกะหยังแต่งไว้เนาะ
นี่การทั้งนอกนี่ครับเช้านี้
เออ ครับ ครับ ครับ
ผ่านแล้วก็ 4-5 โมงพอดีพักเที่ยงเลย เชิญมาติดตาม
นี่ครับ หนุ่มซ่อนสุดหล่อ มื้อใดสิได้เลิกไปหาเห็ดนำกันนี่
โอ้ย
หรือว่าเห็ดหมดพุ้นบ่จังไป ช่างสองคนนะครับ ต่อผู้ช่วยหนึ่งคน ลงโตพอดีเลย โอ้ โครง 5 5 25 30
เอาแค่นี้
35 ประมาณ 50,000 โอ้ เสาหน้า 13 เนาะ นี่ครับ เป็นทรงเป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับนะ บ้านหลังนี้ ใช้อิฐบล็อกก่อ ถ้าเทถ้าหยังเฮ็ดก่อฉาบเรียบร้อยนี่ ประมาณ 150,000 ต้นๆ ได้บ่
ว่างี้แหละครับ ผมว่าจะอยู่ประมาณเม็ดเสร็จล้างสีเป็นอยู่นะ
ประมาณนี้เนาะ
ครับ
เนื้อที่ 5 5 25 35 ตารางเมตรนะครับ ประมาณ 150,000 โอ้ ก็ถือว่าโอเคนะ
ที่รวมทั้งหลังคาก็แต่งถึง 70 ตาราง
นี่ก็แวะเล่นแวะเยี่ยมยามกับลุงปานนะครับนะ เห็นเฮ็ดตั้งนานแล้วล่ะ ผมหากบ่อยากแวะ เครียดเพิ่นบ่พาไปหาเห็ด มาเทื่อใดเพิ่นไปแล้ว เขาว่าลุงศรีเว้า พอดีได้โอกาสก็เลยมาถ่ายทอด ลุงปานยังอยู่นะครับ
หาเห็ดเมื่อตี 1 ตี 2 ออกแล้ว 5 โมงนึง มาเฮ็ดเวียก
กลับมาเฮ็ดงานเนาะครับ นี่คือกิจวัตรประจำวันของลุงปาน นี่คือผู้ช่วยซ่อนนะครับ ช่วยซ่อนก็ยังเป็นกำลังหลักลุงปานอยู่
อันนั้นน่ะเสริม อันนี้หลัก
เออ ลุงปานเป็นคนเสริมบ่ เป็นตัวเสริมบ่
อันนี้หลัก ถ้าผมผสมปูนแต่เขาบ่ได้เฮ็ดได้ล่ะ
บ่ได้เฮ็ดแม่นบ่
แม่น
ป้อ สว่างกับสีวัยรุ่นขนาดเนาะ
ครับ
สีเป็นตาแซ่บแท้ คือสีมันมะฮุ่งสุกนี่เนาะ สีมะโม่ โอ้ สีมันงามดีสีมัน นี่คือลุงปานของเฮานะครับ เส้นทางที่เพิ่นเฮ็ดงานก็เส้นนี้แหละครับ เต่างอยห้วยหวด ข้ามฝั่งไปก็สิเป็นทุ่งนาลุงศรี ข้ามฝั่งไปก็อีกก็สิเป็นบ้านน้องหนูนานะครับ นี่ตรงนี้
เหมาะเลย มันเยอะเลย ร้านขายของ
ร้านขายของ
แม่น
ร้านขายของทุกชนิด
ทุกชนิด
ไว้แต่น้ำมัน
ช่างก็มีแต่ช่างรุ่นเก่าๆ ฝีมือนี่ไม่ธรรมดาแล้วนี่
รุ่นเดอะเขาว่านะ
รุ่นเดอะ คันบ่เดอะนี่เอาบ่อยู่แม่นบ่ ต้องได้เดอะไว้ ไม่เมาเหล้าขาวบ่จึงได้เดอะไว้
ยังคำยังบ่อยู่
นะครับ มาแวะเล่นนำลุงปานกับบ่าวซ่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ